แม่คะ ดูสิคะ เพื่อนรุ่นเดียวกับพลอย คนนั้นก็เพิ่งซื้อบ้าน คนนี้ก็เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง ทำไมชีวิตเขาดีกันจัง แล้วดูพลอยสิคะ ยังอยู่ที่เดิม ไม่ไปไหนเลย รู้สึกแย่จังค่ะแม่
ลูกกำลังเอารองเท้าของคนอื่นมาลองใส่ แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าไม่พอดีกับเท้าเราใช่ไหม มันเป็นเรื่องธรรมดานะลูกที่จะรู้สึกแบบนั้น แต่แทนที่เราจะมองเขาแล้วทุกข์ใจ ลองเปลี่ยนมุมมองนิดเดียว
เปลี่ยนยังไงคะ
ลองเปลี่ยนเป็นยินดีกับเขาที่เขาเจอรองเท้าที่พอดีกับเขาดูสิลูก ชื่นชมเขา มุทิตาคือการพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ความสำเร็จของเขาเป็นเครื่องยืนยันว่า ความสำเร็จมันมีอยู่จริงนะลูก เอาแรงยินดีนั้นมาเป็นพลังในการค้นหารองเท้าคู่ที่สวยในแบบของเราเองดีกว่านะ ขอบคุณมากค่ะแม่ พลอยจะลองหารองเท้าในแบบที่พลอยชอบดูค่ะ พรุ่งนี้จะตื่นแต่เช้าไปหาซื้อรองเท้าใหม่ดีกว่า ไอ้พลอย เจ้าลูกตัวแสบ